กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขทุกคนเด้อสมองสมอน เข้าสู่ช่องบ่าวภูไทคือเก่าเนาะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย เราสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง แล้วว่ามารีวิวเฮือน น้องน้ำโศกเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพี่น้อง จนอยู่บ่ได้เลย ฝนแห้งขนาดพี่น้องหาบ่อยู่ก็บ่ จนบ่อยากได้หลบอยู่เนาะฝนมันแห้งพี่น้อง เฮาสิรีวิวสถานการณ์ว่ามันเป็นจั่งใด เฮือนน่ะคืออยู่บ่ได้เพิ่นว่า มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง คือเห็นนะพี่น้อง คือเห็นเลยเนาะเฮาก็ บางคนบางบาง เอฟ ซี บางคนก็ก็เข้ามาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่บางคนเพิ่นก็เบิ่งแล้ว แต่บางคนเพิ่นก็เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องฝนตกคืนนี่หนักหนาขนาด สาหัสเลยพี่น้องเปียกมาเลยหมุนอุ้ยปุ้ย อืม น้องน้ำโศกก็ หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องหลังน้อยๆนี่ ฝนตกเมื่อคืนเนาะ ใครแต่เฮามีอันนี้ใส่เนาะ แต่ก็ยังเปียกคือเก่า จะมีแต่หยังยาเต็มพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เงิน เงินครัวพี่น้องเงินครัวเงินครัว กำลังนึ่งข้าวอยู่ฝนตกใส่เมื่อกี้หยอดเป็ดลงมาใส่ โอ้ย มองนี่ก็มอง ลูกชายอยู่พี่น้อง นอนแต่ละมื้อกลางเว็นเพิ่นก็มานอน แต่ตอนนี้นอนบ่ได้พี่น้อง ฝนตกมาใส่เปียกหมดแล้ว บ่ทันแล้วนะพี่น้อง เงินบ่ทันแล้วเราอยู่ในเป็นเรือนครัวซื่อๆเนาะพี่น้อง ฝนมันก็เลยสาดใส่ เวลาฝนแห้งๆมันสิสาดใส่ นั่นพี่น้องมองนั่นแหละ ตัวการพี่น้อง มองมันหวนในมองเสานะพี่น้องมันสิลงไหลลงไปเนาะ บ่ทันไหลบ่ทันเนาะพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดหลังใหญ่แล้ว มันสิเยินลงไปมันก็สิบ่บ่รั่วเนาะพี่น้อง มันขึ้นแห้งเลยฝนพี่น้องเอ้ย จน ลูกชายกับ บ่าวไทยจนลี่อยู่ใน ลี่อยู่นะพี่น้องมันหัวลงมา มาใส่ปลั๊กไฟนะพี่น้อง หรือว่าวันเพิ่นเอาเพดานไฟมาใส่นะ บรรยากาศ สีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพี่น้อง มันสิตกมาอีกรอบหนึ่งแล้วฝน อืมเปื้อนอันนี้ เปื้อนแห้งขนาด นี่พี่น้องสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถึง เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาเบิ่งกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ กำลังใจส่องพอน้องนำโชคเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเฮือนเนาะพี่น้องนี่ก็ บ่แม่นเฮือนดอกอยู่ใน ห้องครัวซื่อๆพี่น้อง คันเฮือนก็อยู่อยู่พี่พี่น้องเนาะเฮือนหลังใหญ่พี่พี่น้อง ถ้าแล้วเนาะมันก็บ่ฮั่ว อันนี้อยู่ในเอาอยู่ไปก่อนเนาะ ยังบ่มีเงินเฮ็ดก็อยู่ในห้องครัวก่อน ฝนแห้งก็เลย มันรั่วบาดนี้พี่น้องเอ้ย นั่นก็จะเป็นเฮือนเฮือนป้าเนาะพี่น้อง ห้องน้ำแล้วก็เฮา เข้านำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ เพราะว่าเฮายังบ่มีห้องน้ำห้องในเลยพี่น้อง ยังบ่มีห้องน้ำเนาะพี่น้อง ขนาดห้องครัวเฮาพี่น้องเอ้ยห้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮายังไปต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง คือเบิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ฝนแห้งมันห้อย ออกมาเฮ็ดกินก็บ่ได้ พี่น้องไอ้ฝนมันรั่ว มันต้องอันตรายฝนเซาก่อนจั่งมาเฮ็ดกิน ถ้าฝนมาข้างนี้ไคแด่มันบ่สาดปานใดพี่น้อง ฝนมาข้างนี้บ่สาด ถ้าฝนมาข้างนี้มันสิสาดเข้านะพี่น้อง มันสิรั่วข้างนี้ นี่ข้างทางเสานี่ มันสิรั่วลงไปใส่ในใกล้ปลั๊กไฟนะพี่น้อง ข้าวเฮาสิสุกแล้วพี่น้อง ซิกข้าวก่อนพี่น้อง มันสิย่อยแถวนี้นะพี่น้องนี่สังเกตเฮาเอานี่ไป อันนี้ใส่มันยังย่อยลงมาเสยอยู่ <coughs> มองนี่เลยเมื่อคืนพี่น้อง หัวเต็มเลยทางนี้ สุดแรงเลย มองปลั๊กไฟนะพี่น้องเห็นสังเกตนะพี่น้อง ปลั๊กไฟมันจะลงมาใส่ ลูกซ่าก็เลย ไม่ได้นอนเมื่อคืนก็เลยนอนบ่ทันตื่นอยู่เนาะ ฝนตกแห้งคืน เพิ่นย้านฝนเนาะฝนก็หัวลงมาใส่อีกบาดนี้ หัวหมดเลยท่าน แค่นี้ก็หัวกัน ก็ยังดีอยู่มันเศร้านะพี่น้อง ฝนเศร้าไว้ถ้าบ่เศร้าไว้ก็ห่วย บ่ได้นอนเมื่อคืน นี่พี่น้อง ก็มองนะ ก็มองนี่พี่น้อง เก็บภาพมาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้า ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจส่องบ่าวภูไทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องสู่ทุกคนสู่หม่องสู่บ่อน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่ ต่างประเทศเลยประเทศ อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่เขามาเบิ่งมา ชมคลิปบ่าวภูไทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจส่องบ่าวภูไทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสบายดี